ฮะอันนี้คุณอยู่กับครูเสือนะฮะ2024นะฮะเดือน5ปีเดือน5นะฮะ อันนี้คือตะกรุดอะไรครับอาจารย์
นารายณ์แปลรูป
นารายณ์แปลงรูป มันมีคุณสมบัติยังไงฮะนารายณ์แปลงรูป
จะเห็นหน้าเรารักใคร่ไงเอ็นดูเราไง
อ๋อเห็นหน้าก็รักใคร่เห็นอะไรก็บางทีก็มีแคล้วคลาดมีรักใคร่มีเมตตา
ถูก
นี่นะฮะอาจารย์นี่ของครูเสือนะดูอักขระข้างในเป็นไงฮะอาจารย์ทำมากี่ปีฮะ
อักขระเราไม่เปิดเผยแล้ว
ไม่เปิดเผยนะทำมากี่ปีนะฮะตะกรุดนี้
โอ้โห เกือบ20 ปีแล้วดอกเนี้ย
เกือบ20 ปีนะเป็นตะกรุดเงินนะครับท่านผู้ชมนะฮะ
ค้นเจอพอดี
ค้นเจอพอดีนะฮะก็
ได้นั่นมาอีก 3 ดอกได้
นารายณ์แปลงรูป อะไรฮะ
กรอบเพชรไป3 ดอกไง
เกราะเพชรนะฮะ
เพราะสีดำ
อ๋อหลวงพ่อฤาษีนะฮะอันนี้คือยันนารายณ์แปลงรูปของครูเสือนะฮะปู่ใหญ่ปู่ผมยาวปู่อัคนีตาทิพย์ปู่โคดมของเรา
แปลงรูปใช่ แต่เราไม่เปิดเผยมาเล่นไหนมา
ก็คือเอาเป็นว่าสายอาถรรพ์ของเรากับพระอาจารย์ใหญ่นะทำมาจากเท่าไหร่ก็แล้วกันนะนี่นะฮะ
เราไม่ได้บอกว่าไหน
เราไม่บอกแต่ว่าเราจะบอกว่า
เคล็ดลับการสร้างการทำเราจะไม่พูด
ใช่นะฮะนี่คือดีทุกอย่างดอกเดียวในโลกใบนี้นะฮะ
มีดอกเดียว อยากรู้ข้อมูลก็ไปดูที่ Google แล้วกัน
Google นะครับนารายณ์แปลงรูป
จะรู้ว่าคืออะไรดีใช้ยังไงดียังไง
นะฮะตำรับเขากูเลนของเรานะครับโอเค
เงินเก่านี้ไง
นะ
มันไม่คลายไงล็อกแล้วคือไม่คลายเลย
ล็อกนะฮะเห็นไหมฮะอันนี้
ต้องเอาไม้ลูกชิ้นแล้วก็ปั่นไงดูดิ
โอ้โห
ไม่ไงเข้ามาเลย
ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับนี่ก็คือขนาดนี้ฮะนี่ฮะนารายณ์แปลงรูปนะสนใจก็ทักมานะครับไม่ใช่ไม่ขายนะครับขายนะฮะสนใจทักมานารายณ์แปลงรูป
ขาวเลยขาวแดงเนี่ย
เสน่ห์รักใคร่แคล้วคลาดตบะเดชะมหาอำนาจและมหาลาภตำรับครูเสือหมื่นยันอาถรรพ์นะครับ